ทุกสิบปีอารามบุปผาเหลืองจะเปิดประตูรับศิษย์จำนวนหนึ่ง ในวันนี้นักพรตน้อยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค้นพบว่า ศิษย์พี่ในสำนักนั้นแบ่งออกเป็นสามกลุ่มตามวิชายุทธที่แตกต่างกัน กลุ่มหนึ่งใช้ไม้เท้า กลุ่มหนึ่งใช้แส้ อีกกลุ่มใช้กระบี่ นักพรตน้อยสังเกตพวกเขาอย่างละเอียดแล้วพบว่าศิษย์พี่ที่ใช้ไม้เท้ากับใช้แส้นั้น นอกจากต้องรับผิดชอบเรื่องยิบย่อยภายในอารามแล้ว สภาพความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างไม่เป็นดั่งใจ ในทางกลับกันนั้น ศิษย์พี่ที่ใช้กระบี่ พวกเขาเพียงแค่ต้องตั้งใจฝึกยุทธทั้งยังได้รับคำชี้แนะจากอาจารย์ทุกวัน นักพรตน้อยจึงไปขอคำชี้แนะจากศิษย์พี่ต่างๆ เป็นการส่วนตัวอีก ก็พบว่าศิษย์พี่ที่ใช้กระบี่นั้น เป็นผู้ที่บรรลุเซียนได้รวดเร็วที่สุดอีกด้วย ทว่าการกลายเป็นศิษย์สำนักกระบี่นั้นหาใช่เรื่องง่ายไม่ จำเป็นต้องผ่านการทดสอบจากอาจารย์ก่อน คนที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้มีความสามารถในการรู้แจ้งสูงสุดเท่านั้น จึงจะได้รับวาสนานี้ นักพรตน้อยไปเยี่ยมเยียนบรรดาศิษย์พี่ทีละคน จดหัวข้อที่อาจารย์เคยทดสอบพวกเขาในปีนั้นและเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่